โยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การผจญภัยเอาชีวิตรอดในเกม Rust นะฮะ เห็นอย่างนี้ไม่ต้องพูดถึงกลับมาอีกแล้วกับ map น้อย map เล็กนะฮะแล้วก็เป็น random farming ด้วย เดี๋ยวไปดูว่ามันจะมั่วแค่ไหนนะครับ นัวมั่ว และปวดหัวมันต้องมา เดี๋ยวจัดไป รอสร้างตีก่อน สองคนกำลังสวยช่วยกันยิง โอ้ดูเหมือนว่าเขาจะสร้าง <coughs> สร้างบงสร้างบ้านอะไรกันเยอะนะเนี่ย ดูดิเอาจริงจัด มีบ้านรูปแคมป์มีบ้านหอคอย มีการยิงกันเกิดขึ้น โอเคความหวังสูงสุดก็คือ เราได้ raid บ้านใครสักคนในเซิร์ฟ แบบนัวๆ
ผมเกิดแล้วพี่เกิดไหนอะ
เกิด Fishing Village Fishing Bot ไป เริ่ม เริ่มได้ ไป lighthouse ก่อนไปเยี่ยมชม ขอปืนหน่อยฮึบ เอ้ยหน้ากากไฮ บองไฟว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย เอ็ม พี ห้ามา
ได้แต่อะไรเนี่ย เฮ้ยพี่ได้นี่ละ
ซี โฟร์ เหรอ เลดดิ รออะไรอ่ะ เฮ้ยได้ฟิโตเลยละ ไปเที่ยวชม lighthouse ก่อน เดี๋ยวขึ้น lighthouse ก่อน
ใช่พี่
พอดีคน มีคนมา เฮ้ยใครวิ่งอยู่ทางริมทะเลโฮลี่
ไม่ใช่ผมนะผมเพิ่งตาย
โอ้โหยิงไม่โดน เอ็ม พี ห้า เกลือจัด มันอยู่ทางไป lighthouse มันกำลังขึ้น lighthouse
ไม่ได้ปืนแล้วพี่
โอ้โหยิง เฮ้ยบนหลังบนดาดฟ้าไม่ใช่บนดาดฟ้าบนหลังคา อะไรวะออกจาก safe zone มาก็โดนเลย เก็บเสียงด้วยไปข้างล่างดีกว่าวะ ข้างล่างคือเราเนี่ย ข้างล่างก็ไม่ต่าง ดูทรงแล้ว ได้โบอ่ะ
โอ้โหได้ดี
คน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 บ้านข้าง ทิศสองร้อยห้าสิบ ตาย มีคนมาอีก ในป่าในป่า
มีกระสุนนัดเดียวอ่ะ เฮ้ยพี่กระสุน ไปละ หลังบ้านนี้พี่หลังบ้านหน้าผม ตายพี่
อุ้ยปืนเต็มพื้นเลย วัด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  บ้านมันอยู่ตรงนี้
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่ซ้ายเจอเลย
โอ้ยแต่ยิงนัดเดียว โปรเจกต์ ไรเอาเดือด ขอปืนกันหนึ่งดิ โอ้ยปืนอะไรวะ แอล อาร์ มาดิ มีคนว่าตรงนั้น
น่าจะบ้านตรงนี้พี่
เฮ้ยสองตัว
นี่นี่พี่กระสุน กระสุนหลังพี่นะ
แม่งชุดไฮว่ะ ในบ้านในบ้านเด็กตัวหนึ่ง เอาได้เอาได้ ในบ้านเจ็บ ตัวไกลเจ็บ ตายเลยมั้งตัวไกล
ในบ้านในบ้านนี่เหรอพี่
เออเออ ตายเลย เฮ้ยเอ็งยึดบ้านนั้นเป็นบ้านเราได้ปะวะ
อืมมันติดบิวอะพี่
อู้ บ้องเต็มเลย
อยู่ไหนวะ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ของก่อน
ตายพี่ในบ้านตายละ
สวยสวย
ผมบังเอาโต๊ะสามมาบังอะ แต่หลังคาแตกแล้วพี่
ได้ชุดเต็มได้ชุดเต็ม พี่มีระเบิดพี่มีระเบิด
ผมมีบ้อง
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตรงหิน
โอ้ยปืนโอ้ยปืน
เมาปืนเมาปืน ตายตาย ไม่มีกระสุนว่ะ หาผ้าว่ะต้องหาผ้าฝังของ ระเบิดเยอะจริง ระเบิดเป็นกระเป๋าอะ มีกว่า
มีพี่ ได้ได้สองอัน
คนมาคนมา มันรู้แล้วว่าเรามีของตรงนี้เนี่ย ต้องไปซ่อนที่อื่นว่ะ
ตรงนี้พี่ในกำแพง ตรงนี้พี่ตรงนี้
อ้าวสบายดีอย่างงี้ มันยังเป็นขอบไม้อยู่เลยเนี่ยขอบประตูอะ สร้าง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  มีหินนิดหน่อย ได้บ้านละได้บ้านละเดี๋ยวเราไปหาของมาขยายบ้าน คนอยู่ข้างนอก คนพี่ตายพี่ตายพี่ตาย
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับลุงผมเอา เอฟ ซี ลุงครับ เอฟ ซี ลุง เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับลุง
เสียงดังอ่ะโอ้ตายอย่างงี้มันยังอยู่มันยังอยู่ มันเลดมันเลด อย่ายิงดิโอ้ what the fuck ตัวเปล่า
เฮ้ยมันโดดขึ้นไปยิงอีกแล้ว มีปืนนะ
Custom เอ เอ็ม จี Rocket Launcher ได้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  ยังอยู่ปะวะ
ไม่แน่ใจเลย
น่าไปแล้วปะ มันเลด มันมีนี่ในตัวพี่ไง ไอ้ ระเบิดไง ไม่เป็นไรถือว่าเราได้บ้าน แต่เรายังมีระเบิดอยู่เว้ยเราแอบไง ตายตาย ล็อกเก็ตอีกสองลูก ต้องหาเหล็กมาใส่ประตูบ้านวะ
ในนั้นถ้ามันยังไม่เอาของน่าจะมีวายอยู่
เอาละเอาหมดละ ไปหาของที่ไรเฮาไป มารีไซเคิล มามาเรามามามาว่ะเรามาว่ะ เรากำลังมาว่ะ แล้วพี่หาของขยายบ้าน โอ้ยตีถังในลูกบ้อง โอ้ยได้ประตูไฮโอเค ไม่เคยได้ของที่ต้องการ เอ่อ ตาย
ล็อกใครอ่ะ
เอ้า
ฮัลโหลลุงเอาซีโฟเปล่า
แล้วใครล็อกอ่ะ เอ้า ไม่ใช่ของเราเหรอเอาเอาเอาซีโฟเอาเอาขอลูกนึง
ไม่ใช่พี่
ลุงลุงเอาซีโฟซีโฟ
มีมีครับผมมีซีโฟลูกหนึ่งกับไอ้ลูกบ้องสองลูกครับ
เนี่ย ระเบิดเลย <laughs> ล็อกใครไม่รู้ เอา ทำ ซิลแล้วซิลอีก เลดแล้วเลดอีก
มีมีมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ตายหนึ่ง กระสุนยาวเราไม่พอเล่น เรากระสุนรีไซเคิลแล้วเราก็ เอาไปครับ เงียบปะ มันเงียบวะ ได้ของแต่ละอย่าง โอ้ jackhammer ของดี เลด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  ไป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 เลด เช็ดเด้ ดูพวกนู้นดิ
What the fuck
What เฮ้ยนี่มันเซิร์ฟ random farm เลยเว้ยเฮ้ย เอา อะไรของมันวะ เปิดหมดเปิดหมดเปิดหมด ยาไม่มีไงวะ กระสุนยังดี โทรสาม
ไปแล้ว
โอ้โอ้
โคตรเยอะพี่
เชด
โอ้พี่ได้เลทต่อได้เลทต่อ พี่ดูกล่องกล่องกล่องตรงกลางข้างบนดิพี่
โอเค ว่างเราก็ยังเหลือเยอะ ซื้อบ้านก่อน มีกระสุนเล่นแล้วเว้ย ชีวิตเว้ย
ไปได้ไปได้ครับ
ไม่มีเลย เหล็กไม่มีเหรอ
มีพี่
ทำประตูเหล็กเลย ต้องไปย่อยเอาผ้าก่อนวะ ไม่มีอะไรที่ย่อยได้ผ้าเลยหรอวะ เสื้อ เสื้อถุงมือ ย่อยไปก่อนผ้าทำยา กลับมาเลทหลังนี้ต่อ
อุ้ย อุ้ยค้างอันนี้ค้าง
จะลบแล้วมั้ง
โย ได้ผ้าสี่ร้อยดีกว่าไม่ได้ ไป กลับ กลับไปตั้งหลักแล้วก็เลทต่อ
ต้องโดนเหรอ
อืม
ในป่าเนี่ยพี่ ไหนพี่
เลทต่อเลทต่อเลทต่อ
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
พี่ลมพี่ลม
ตาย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 
พี่ลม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 
ไอ้เหี้ยบ้องหมด
ทำไมโดนกูคนเดียวยืนสี่คน งงจัด ยืนสี่คน อู้ ยายายา ซิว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  ซิวได้ซิวได้ ลิงยอด ปั๊มยอดหน่อยปั๊มยอดหน่อย
ไม่ใครยิงอะไรอะ
บนบนไลท์เฮาบนไลท์เฮาบนบนไลท์เฮาบนไลท์เฮา
โอเคโอเค
เลยต่อเลยต่อเลยต่อ เปิด welcome จัดอะ full deep แหละ มี
มีด้วย
ใส่ประตูเพิ่มเลย ข้างหน้าข้างหน้ามีคน
เจ็บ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 
ไปไปเลทต่อ
ข้างบนพี่ข้างบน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 
แตก
ตายหนึ่ง ตายสอง
ไปไกล เนี่ยเนี่ยที่เรียก airdrop อยู่เนี่ย โอเคเอาเลยครับทุกคนวันนี้ก็มันกันพอสมควร